ผมนายธรรมรัตน์สมุโชติอยู่บ้านเลขที่สองร้อยสองหมู่สิบ ตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องครับ จังหวัดนครราชสีมาผมก็ทำสวนปลูกข้าวโพดอย่างเดียวครับก็ล้มล้มลุกลุกลุกมาตลอดเวลา <laughs> บางทีราคาดีเราก็พอได้พอราคาไม่ดีเราก็ ต้องไปกู้หนี้ยืมสินของธนาคารเข้ามาก็เป็นหนี้มาตลอดนะ พื้นที่ตรงนี้ที่เข้าโครงการไว้ก็ประมาณสามไร่ครับ แต่ขอบรอบๆนอกนี่ก็ ร่วมไปด้วยทำโครงการไปด้วยผสมไปด้วยเลยครับ ตรงกลางไร่นี่ก็เป็นสระน้ำขึ้นได้ล้อมรอบก็จะมีการปลูกผักโหระพากะเพราพวก ของเล็กๆน้อยๆที่ของใช้ครัวเรือนขิงข่าตะไคร้เนี่ยเอาไว้รอบๆสวนทำเป็นแนวตามแบบ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับตั้งแต่เริ่มมาผมก็พอมีพอกินตลอดครับผมสนใจมานานแล้วพอดีเขาเปิดโครงการให้ก็เลยไปสมัคร ผมได้ความรู้อะไรผมก็จะบอกชุมชนขาดเหลืออะไรก็มาเดินมาดูมาเที่ยวมาเก็บกินได้ครับก็มีรายได้เพิ่มจากการที่เราทำ ปลูกต้นไม้ต้นอะไรแซมเล็กๆน้อยๆผลผลิตมาขายตามท้องตลาดมั่งไว้กินมั่งเนี่ยถ้าผลไม้ทางนี้ถูกอย่างอื่นมันก็เสริมขึ้นมา มีความสุขดีจากรายได้ในนี้ อันนี้ได้น้อย แต่อันนู้นได้มาก ถ้าทำข้าวโพดบางทีก็ได้ บางทีก็ขาดทุน ต้องไปกู้หนี้ยืมสินพอมาเริ่มโครงการนี้ เราก็ได้ พอเพียงครับ ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินเขาเกิดความสุขในชีวิตครับ ไม่ต้องไปดิ้นรน ไม่ต้องไปขวนขวาย หางานทำนอกบ้าน ทำเฉพาะในครอบครัวของเราเอง มีความสุขกับลูกกับหลานนะครับ ผมยินดีต้อนรับ ทุกคนที่จะมาศึกษาดูงานกับผมครับ ผมขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่ให้โครงการแก่พวกผมนะครับ